ยังไงยังเหังไ่ส่งแล้วก่อนนะพ่าวอนไล่ที่ิชิตตัินใจบอกบอกให้เราไม่ดูหันกอนนเื่อัง่เห็นดเห็นป่าววนต่วแวนคือมันแบบนี้ที่มีหัดปาวอนป่าวแวนเข้ามาพทีปานปาแวนแวอนตั้น่นะโอ้เรื่อง กลับขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยเจอบ่าวเทิดพี่น้องเนาะสิมาถามเรื่องบ่าวเทิดว่าบ่าวเทิดสิเอาเมียไปผากบอ่อหรือว่าจังไรเนาะวันนี้ก็ต้องมาฟังคำพูดจากปากบ่าวเทิดโดยตรงพี่น้องเลยเนะาะจังไรก็ผากก็ไล่ก็แชร์ก็ติดตามให้เด้พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปนั่งอยู่ก่อนไม่ใช่เบเทิดมันจะบ่อห้องฟังดู เอาบอกเธอไปแล้วบาตามไปเราไปแล้วทางบาบอดคับคนแปดบารเรไปเงี้ยวเดี๋ยวมาบอกเธอว่าเราอยู่แล้วเจ้าบ่าเราหนีไปเราเนี่เราจูดเือจะกงเลยบอกเธอข้เมือวานว่าล่อเราจู่เนี่ยเราเลอมาเธอดแล้วเธอไนทว่าไ่อยากเาไป่อยเธอลยนี้นะาไปฮ้ไปใครอยากไป แตารบยักแว่าเราแมนมาอยากปอหยักไปเฮาเลยอาไปอยทีนี่กอว่าบรหยากให้ลราเอาไปเฮาอยากไปรอบบางครั้งนี้ก่อนเราไปทางไหนบ้างนี่อันนี้เรานังบนนอนะไดี้นว่าีเห็ดอะดีละเหอบายมานอนนี่เอาเรวี้ลูกเห็ดเว้าอันนี้ก็ดีลูกปัดไปเห็ดแม่ได้ เราออกไปนรกคุบะไหนแล้วไอ้เพ er. ิร um, ์ไปนั่งคุยในหันรถไม่มาให้ใบจะหาใช้กระแทบหนูทักเธอได้ไหมเถิดบนไอ้เถิดนอนนี่อันนี้ได้เถิดนอนก็สบายนอนมัดเบ้อสิมานอนยังในนี่เถียงกำลังมุงง่ายอ้ยแล้วโม่เหมืนนอนเหมือนเต็มเราอะ อยาแม่นอนแบบชาแม่นอนเบียร์แบบนี้รบกวนมูเวลาจะจึกกันบ่เขาด่านง่นเนาะเบ่อไปมายังไงเอาเลยเมาเมื่อบ่ขอจะพาไปเที่ยวอยู่บ้านเอาเบย์เอาไอ้เทิดน่ะคิดว่าผีเฮ็ดบ่เอาว่าลองว่าอีกเทื่ยนึงดุซีิ่งน้ำกันนะีพังน้ำกันคือจะบอกกินีอยู่ไหนเาจะพาไปทางไหนก่อนเนาะ อาชีเจ้านะเฮ็ดคือคอยนี่เป็นผีปอบเนาะผีลูกบ่ไอ้เถือนไปทั้งนั้นไปทั้งนี้เฮดคือจับคอยเอาไปสอนไว้ก็ผีลูกจับทั้งเป้นผีลูกผู้ตายไปนะแม่นบ่กไ้เถอนมันยังจักเพียงมันน้อยๆนึงมันจะอยู่นําเฮาเนาะมันยนิยมเจ้าอยู่เอาแล้วเอาแล้วเถื่อนบุญอยากเข้าเอาไปถ้าาอยกไปเฮ็ดอาแล้วตอนนี้ Bua lưng luôn tàu lương đi. con ngô hoa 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 nè Cứ hoa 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 มานอนในนี่บริปูชาบริการมุง,มงกลโยงทิ่ผาตั้งขอยืมช้อนลมือเฮือนป่าวอดในเถินมือนี่เนี่ยบอกวายอ้าวเพราะมันกัดเพราะมันกัดข,ข้ามเติบเลยนะเชาทายจไปมือนี่ก็ได้มันไปไม่ได้หรอกเป็นมืออื่นมือมอื่นเศร้าขอยืิมาแต่เศร้าขอยืิโทษนั่นไอ้น้อยจับชาแหล่ ไปหนาเอ็นหรือข้าวหามไม่เทินหามเลยเจ้าหรือพี่ช่วยไปไหว้ปุ่ปับหรืเนาะคอยไปเบิ่งทั้งนี้ก่อนเนี่าเมื่อคอยช่วยมึงเจ้าสิปัวทั้งผี่กันบ้างเมื่อเบิ่งถามยาเป็นเป็นสิบอกไงเนี่ยเอ้าเป็นได้ใช่ไหมนี่เมื่อน้ำกันแล้วเป็นได้แวะเบิ่งมื่อนี้เถอะทองว่างนี่เจ้าจากเบิ่งทั้งนี้เถื่อนมันดีขึ้นหรือสิบัวไปเนาะเออ่อยากเอาไปเป็นไงอ้าวไม่เถอะเมื่อแวะเบิ่งเป็นได้ใช่ไหมนี่ พาเราไปนั่นเบิ้งถามยาถามอย่างเบิ้งบ่มีแนเฮ็ดบ่ถึงไปลากไายเทมือน้ัก้าไปจานนั่นอย่าไปถามเถอะอย่าไปถามเถิงก็ินลววาอะไรหญ้าแก้วบ่ยา่ไสจวนนเนลวัว้านะเออ้าแก้วนะไปไปไปเพิ่นนลูกแขนลูกยังหงเลย อันเพราะว่าออ้ยานั้นสั่งกรรมทานสะพานลอยแล้วได้ให้เอาให้เอาค่อยนะไ mm hmm. ปะจากผู้หญิงไปจากผู้ชายได้กระเห่หานะจักดวงวิญญาณพีผู้อยู่ในถาดได้กระเห่หานะเอากิน,นดิบแล้วและตัวนั้นนะพ่อแล้วเป็นคนกินนะ mm hmm. แม่ขนะ mm hmm. องพ mm ่ออีกเป็นคนกินไงนะเหตุแล้วให้กับเห่านะให้นาบวปากเบาๆไปให้มือกระซำผ่านะั่นกัวผัวบาทเดียวก็หาย่ย mm hmm. อันสิบ่ะพายศักดิ์สิทธิ์ให้บ้านกูคือกูเอาอยู่ตรงพุงแล้วเขาจับกูนักูเอาอย่างพิษอิดคองอะไรแล้วเขาจับไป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 ให้ได้ไปนี่เลยเขาเ่ยเรากินขนมกินแซนด์วิชของกันมึงจีบไปเวลาคนไปนะตายงั้นกูไปในโถมึงสิไปก็มึงไปแหม่มึงอยู่ผุนพ่อมึงอยู่ผุน ไบกูอยากไปแต่รักซองเดี๋ยวนี้รักหาเดี๋ยวนี้มันไม่อยากกูอยู่ในรังหาเป็นชาวตันซิงเลยอยู่ในรักเก่านะกูต้องการสิพวกพวกโทรศัพท์นะเดี๋ยวนี้น่ะไปไปลุนบ่นนี่น่ะโทรศัพท์มึงเด้สิเขาว่ารุ่นเอานะเข้าพีทคอยไเดี๋ยวนี้น่ะเขาว่าเข่าขาคอยตายก็คอยยังมีความจำมืดเลยน่ะเออมาไอ้เถื่อนไอเนี่ยได้สิมาแล้วไปกูยันมึงกูไปลงนั่งเขาว่าเต้มซื้อเขาว่าแววซื้อนี่มึงเป็น ลูกแม่เพชรสิสือนี่เป็นทานสิสือเขาพาวนี่ยฉะนักูไตปากสิสืออยู่ในตหย่อนอยู่นกูไต้องดูตหย่อนนะทหารนี่ทาลาเอามียไก็แอลเมียนอนนี้ไหมดเืะวันก่นม่ยังเส็จชงไม่ส่งล้วก่อนนะยะวอนไลิดใจบอกบอกให้เราไม่ดูหันกอนะที่นี่่เห็นไห่อวตะแวน คือมันแบบนี้ทีหัดปลาวอนปลาแวนเข้ามาละบาทนี่กเ็นาัแลวแวนรี้มัก้อนี่เทอะเร้อนนัใหม่ไงรู้เรื่องงีนห็ดงย้ะไล่ทั้านกกยาเหี้ยดา้มี้เขานะไปครัันีแันเป็นยังบ่าวแทีแรก ท้าด้วยแต่นมันมิดทุกมิติขึ้นไปสิเถิดอยากมาเชื่อมาเชื่อเอาได้ไหมเฮาไม่ได้ค่ะต้น <c oughs> เบน้ยบ่อจีเซียแหละอ้าวอ้าวารหวานอะไรก <c oughs> ันพ่อแม่จะทีหมดเฮ้าแหล่มันความหมายของแพ่ย์อย<อ>าก <นะ S 2> ได้ลายเส้นของลุงชาวไบติ้เพื่อ<ช> <c oughs> ยืนยันว่าการพาการกินตัวนะเพราะว่าเฮ้านะมันตัดสินใจแทนหมดได้เอากระแมนเพราะว่าเพิ่อนอนะ เพิ่งซีบัสนใจได้ดีชั่งใดก็ยากแต่ว่าเพิ่นเป็นญาติผู่ไก่ซิดกว่าให้เฮาแม่เป็นสายเลือดแม่เป็นเลือนลุงก็เป็นคนอยากได้มือสีร่างสีรางถ้าเฮาสีปัวถ้าเฮาบัวซีบัวเออแม่ยุ่งเฮาบัวสนใจบัวต้องการไล่เทนจากเขานะเฮาบุบายสนเขาก็แม่เฮามิดเฮาปล่อยไปในนี่เฮาบัวต้องไปหาเราก็ได้เนาะ เราพังพวกนีร้อนนะไปบึงร้อนจะพาเราไปเบิ่งพระเทพขันวานนะได้ไอเทิร์ดเจ้าเอาไปเรื่อยเดือนเรื่องเลยเจ้าเรื่องเนาะบ่เดินบ่ได้ได้ขันเจ้าบ่เห็นดีมันขันว่าเดินแล้วแล้วมันกับทางเจ้ายังบ่แล้วเด้แิโบกอยไปทางนี้ขันว่ามันเป็นอะไรเขาจะเขาอุ่นเนาะมันคอยไปเลยขันว่าป่าวอนนั้นตายคือนานตายแตมันไปลูกไฟอีกวอนนะเอาแล้วจะทำไงเนาะจัะชงได้ไงด่าโบโบเลย เมื i i. Mm. Concept, right? ่อเดินเรื่องบาได้แด้วกันเถิดบ่เราบ่อนุญาตเนาะใครก็อุ๊กใจกันแบบว่าสมมติว่าไอ้เถิดบ่อนุญาตแบบคือแบบกีดก้านแบบพวกชุดคิดใดๆนิดนึงนะใครกันใดโอ้ยไปเดินเรื่องเถิดวอลฟิ้นยมาไอ้เถิดใจบุรีมาเราปกครอใจมันก็ลำบากเราอีกน่ะให้เถิดเต็มใจอย่างเละ เขาใจ่คอยให้อาไปกก้อนคอยไปทางคอยก้อนไดเยนี่เขาจะว่าให้ไ้ไปเธอเพิ่นยังสิบเบิ่งทางนี้ก้อนบอกว่าถ้าใจับอือเขาจะอยากซอยเข้าใจยกคำว่าอยากซอยแต่ว่าเขาต้องตก่อนตายเลยซองยหลานเขาก็มเขาลงใการตัจงใจของตัวไปนี่เทวด้ ใครจิรึกษาผู้ใหญ่เพื่อนอีกนะวนั่นแหละแต่รึกษาเพิ่นแบบนี้มันหมดรอดเธอจะไปเบื่องมอกอไอแต็กละไเป็นคนอับมือส่งน่ะไม่าค่อยได้ไล่ค่อยดูนี้นะกระเพาเต็มแล้มันไอพาเต็มมันวเป็นาแล้วพาเต็มแ้ปักแกส่งไปับเป่อยอะรไเธอแต่บออยาจะเจียบบ่จ่อยไยาม่ามันสิเพดเนะเนาะเราคิดว่าบ่แมนเราลายาม่าบะ มันบ่แม่นนะเร่นบ่นก็ติองคอยไปเป็นแบบนี้สิไปว่าเนี่ยก็โซวิมาแต่เขาอยู่ในตำรวจแต่อยู่ในข้าวพอเต็มแต่อยู่ในกลัวเขาตอนไหนจุดใดลกเสียคนกินมันก็คือแบบนี้กินมันก็แบบนี้เอาเ้าวจังแนวเนาะแม่ผู้คนลงมือให้หลายๆไปหู้นะไปจับไปมัดเลยได้หงมหงมนะเป็น ไปสรุปว่าคอยก็เขาไปส่งคนขึ้นมาเลยกเอาอะไเอาไปเนาะมันโมเมนสรุปว่านั้นแล้วสิบ่งทางนี้นั่นแล้วสรุปว่าท่านได้เอาไปแล้วสิไปเบิ่งตัวทางนี้ก่อนมันทได้งนนเป็นนาเาะเฮ็ดเบิ่งทนี้ก่อนมืนมันเป็นไทางนี้บดีขึทุกฝว่ามันก็ยังเปลี่ยนไปหลายคนนะออออยเอ้า ค่อยกัอยากให้ลูกเมียเจ้าดีเศร้าเลยเธอเลยระวังดีแหละไปกันหาทางซอยกันแม่นเจ้าก็หาทางแห้งเลไได้คอยน่ะหาทางออกซอยกันก้าวไปอันไปทางนี้นีจังมือกันบ่เถอะประมาณมือสองมือเนี่บ่ประมาณมือสองมือคือสีหู้ผลมีพี่น้องเลยว่าสาเหตุที่พาให้ทางสบายเป็นแน่นี่ย้อนว่าสาเหตุใดเนาะ บ่กเธอจะไปเห็ดทางด้านแบบอาศายไม่ละกนอนมันก็นอนไเด็กน้อยอย่างเรานอนได้ไหอยู่กับเฮาครเออให้ก้อมบ่ให้รูปหลังเจ้าละสงสัยว่าเด็กน้อยเฮ็ดเออเจ้าเล่สงสัยว่าลูกเจ้าน่ะมาอยู่นําบ่อยากไปใชอืมไหนแบบนี้นี้เองต้องทำโตคือเด็กน้อยนี่คนเล่นว่เวลามันขี่มันเหี่ยวเวลาให้นของเน้ามาเขาบอกมันก็คือนผเฮ็ดส์อันนี้ค่อยกับ โอ้โหน้ำผู้เจ้าอยู่น้ำกันแล้วตัวนี้นะแต่ว่าไม่ใช่คยุยกับผู้ใหญ่เพื่อนอีกเตัวหนึ่งเรื่องไปนะไปจะพร้อมอยู่เนาะแต่เจ้าอยเบิ่งตัวนี้ก่อนแต่เมื่อได้เราจะวางเรียกว่าไปเบิ่งน้ำกันเมืม่อน,นี้ไปได้ปะเมื่อน,นี้นะเพราะว่าชีพเราเมื่อนี้ได้ออาไปจะไปเ,เรื่องเลยเมื่อเบิ่งอัน เมื่อเบ่งน้ำเพิ่นแน้่กะทมโมดว่าม no. like ันเป็นนู่นเป็นนี่เพิ่นว่าให้แกงกุ้งแ่งแก้เห็ดนั่นเทนีเขาแก็เห็ดก้อนเมื่อสองมืนละชเอาไปเนาะเอาไปเมื่อบ่งน้ำกันให่เทอจิกลับมาอีกวนี้เดืจักที่เจ้าขีเมื่อไม่นานนี้เฉยเลยเใหนยืมบ่หรือขอยืมเอามันให้่านมัน แต่ัอออยตพนแล้เอาเก่านาบอตรบรจมาน่ะเื่อนน่เอไทบ่อารุไทยปมเอเเออาป้าป้าป้าเนื้อจบปะเดี๋ยวมันที่คำตามเจอมาเถื่อนดิมาเนยเจะเข้าซุน ไปเลียก็จะองส่นกองพัก <kt Não, S 2> ้วาไปบอกพันก็ได้ผเดมาเห็ดน้ำเยอพ่าเมือนพนนิดเวอ้และจวนเิรนนะ่ กหอมอะไรของใครเลยนี่ของมึงหลอวะที่ทำท็ที่ยังไงของราดอะไรของใครเลยนี่ของมึงเฮ็ดไข่เอาเละเห็ดหอ่จะใสจะสูบคอยดิคอยดิโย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  ให้ได้ชมนะกรปิ่นตัวทางหูทางตาบริเวณตาต้นเสื้อของไอ้เถอะเราจักหัวเมียเราทางนี้ก่อนอาจะเบิร์กดูมันเขียนหาเอาอาจาเบิ่งกนุ่งในพานี่ไม่เราบอกเขียนนะไอ้มันเขียนได้ยาวเขียนยังนี่นะกับมีนยังก็ไปยันแล้วเนาะไปไปใช่ปะเราบอกนิดไปเด้อไปเดี๋ยวสิขีตะไถอย่ว่าเมื่อน่ะโอ้ไปถนัดไปสิตามลัง

สบายได้ขี่รถจักรขี่ไปขี่ไม่ก็ได้แค่แหนพูนะจักกองเห็ดพี่น้องกันพีน้องแะกัได้ไหวยังยังยังกูอังกงกูให้ชวนน้ำจาเดี๋ยวมันคุยกันก่อนแค่จะสูนนะมดแล้วจะสูนมันมีจะจะชองไหม มีอยัางนี้มีแต่บวงหินเย็บไปแล้วบังหิน่งผ้ากันไฟท่านใดก็เดี๋ยวนี้นะิเมื่อเบิ่งผีนะบอกถามหม้อถามยามถามน้ำไผ่อะไรแบบเฮ้ยถามง่ายหวัดนะยาแก้วนะจอมหรือวัดตัวนี้ชาเบื้องผืนอะไรอย่านี้ในเนาะไปไปกับไปเหมือนขำพันกับปิดบัดปิดไปไปกีกิกัไทยกันอะไรบอก

หายใจแื่ที่ว่าลูกแม่มาดูน้ำนี่บอกนี่เพร่าสบายคือเด็กน้อยอีกวะทุบแล้วนี่ทุบจะอะไรขึ้นแล้วบัดขึ้นเลยทุบจะไหลยังเห็นอยู่บอกเงินเพนันหาสี่พันนั่นหายเพ่นอยู่ว่าวันหายเพ่นอยู่ยังเห็นอยู่บ่าครบอยู่ว่าเงินเพ่นจังวะยังอยังรู้วะเฉลิมบอกไปเซ็นดี จบพื้นหมดเสร็เราเบิดแล้วเตรียมเตรียมคือไปนะไปปะปะไปชิมรสชนะไปี่น้องเออาแล้วจะในก็ฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นเก่าพี่น้องเอยเนาะทางเก่าหรือทางใหม่บ้านนี้ โ okay. อเคพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะคลิปนี้ก็สิบมียังไลยบอกเทอโบย้บอนมาอยากมีอไปภาคพี่น้องตอนนี้เห็ดแนวใดบ้านทางพ่อแพทย์จะทำยังไงเนาะกับภาคเป็นกำลังใจในเนพอพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมารุ่นต่อไปว่าคลิปนี้ที่ลงเอ่ยแบบใดพี่น้องโอ้โอจักแล้ว

ขัี่แองไปแองแล้วบ่มีผมเอาด้กูมังหลายรย่แล้วดีลายแล่ถือลดแล้วออกด้มั้นะตันทางนนะเช็ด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 ชจ๊กชีดูไร ไปแล้วพ <Blake. S 1> ี่น้องสาวบาเยบอาพ่มาพี่มาพี่คราบอเทิดลึเป่า

มหม่เท่อไรปะอืมไม่หมนะูไม่่นหน่อยม่นกัมาวกา่ันตัเทีจทีอันเทียวที่รถจ้าวับบุกทียังไว้